ในที่นี้นะคะที่มีอาการปวดหลังบ่อยๆนะคะ คุณอาจจะต้องดูวิดีโอตัวนี้ค่ะ เพราะว่าใครหลายๆคนนะคะ ไปหาหมอไปนู่นไปนี่ไปนวดไปบำบัดไปร่างกายเฮ้ยแต่ยังไม่หายจากอาการปวดสักทีนึงนะคะ ซึ่งอยากจะบอกพวกเราทุกคนนะคะว่าในร่างกายของมนุษย์ทุกคนนะคะ จะมีการเดินทางของ electromagneticity ก็คือกระแสไฟฟ้าในร่างกายเซลล์แต่ละเซลล์นะมีกระแสไฟฟ้าที่มันเปลี่ยนถ่ายแล้วก็ส่งข้อมูลต่างๆ มากมายทั่วร่างกายค่ะ โดยเฉพาะบริเวณกระดูกสันหลังและสมองเขาเรียกระบบนี้ว่าระบบ ซี เอ็น เอส ก็คือระบบประสาทส่วนกลางค่ะ คือเมื่อไหร่ที่เรามีความคิดนะคะเซลล์ประสาทนะคะกับเซลล์ในกระดูกสันหลังอะค่ะจะมีการเปลี่ยนถ่ายข้อมูลจากสมองนะคะ มันก็จะส่งนะคะสัญญาณประสาทเนี่ยค่ะมาที่กระดูกสันหลังนะคะ แล้วก็ส่งไปตามกล้ามเนื้อต่างๆในร่างกายค่ะ แต่เมื่อไหร่นะคะคอพลังงานภายในเราติดขัด สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ากระแสไฟฟ้าตรงนี้นะคะ มันจะไม่ไหลออกไปตามส่วนต่างๆในร่างกาย มันจะไปกรอง <laughs> มันจะไปกองอยู่ที่ หลังส่วนล่างของเรา นั่นคือสาเหตุค่ะว่าทำไมเวลาเราคิดงานทำงานเครียดนู่นนี่นั่น โฟลว์พลังงานในร่างกายเราติดขัด เราจะชอบปวดหลังค่ะ ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะ ในวันนี้ไหวจะมีเทคนิคมาให้พวกเราง่ายๆนะคะ สามอย่างค่ะที่จะช่วยให้คุณสามารถหายจากอาการปวดหลังได้อย่างง่ายๆค่ะ เทคนิคแรกนะคะ นั่นก็คือว่าเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มมีอาการปวดแสดงว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยมันไปอยู่ที่บริเวณไปติดขัด สนามพลังของเรานะมันเริ่มติดขัดแล้ว อย่างง่ายๆเลยคุณเอาตัวเองค่ะไปอยู่กับธรรมชาติ โดยเฉพาะหาต้นไม้ใหญ่ๆ จากนั้นคุณก็เอาหลังของคุณค่ะ สามารถไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ และเอาบริเวณหลังของคุณเนี่ยนะอืมไปนั่งพิงอ่านั่งพิงกับต้นไม้ค่ะ แล้วก็อยู่ตรงนั้นนะคะ นั่งสบายๆประมาณสัก ยี่สิบ นาทีแบบนี้ก็ได้นะคะ มันจะช่วยถ่ายเทพลังงานลบนะคะ ที่มันติดขัดบริเวณนั้นออกไปจากร่างกายก็คือการ grounding นั่นเองนะคะ เทคนิคที่สองที่คุณทำได้ก็คือว่าโดยเฉพาะช่วงเช้านะคะ คุณอาจจะไปนอนที่สนามหญ้าค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณนอนที่สนามหญ้านะคะ บริเวณหลังคุณทั้งหมดนะคะ มันจะสัมผัสกับพื้นดิน ซึ่งก็เป็นเทคนิคนะคะ เขาเรียกว่าการ grounding นั่นแหละค่ะ การถ่ายเทพลังงานลบออกนะคะ แล้วก็ดึงพลังงานธรรมชาติ พลังงานดีๆ กลับเข้ามาในสนามพลังในร่างกายของเรานั่นเอง ส่วนเทคนิคที่สามนี้ไหวทำทุกวันเลยค่ะ ชอบมากๆ ก็คือการอาบน้ำจากที่รัก หรือการเอาตัวเองเนี่ย อืมนะไปลงน้ำเลย แต่ถ้าสมมุติว่าใครไม่ได้ไปแบบไปสระน้ำโดยเฉพาะสระน้ำเกลือดีมาก ถ้าใครไม่ได้ไปสระน้ำแนะนำแค่ shower ค่ะ คุณอาบน้ำฝักบัวเนี่ย แล้วหลังจากคุณอาบน้ำเสร็จ ก่อนที่คุณจะเช็ดตัว คุณอยู่นิ่งๆค่ะ ให้กระแสน้ำค่ะไหลผ่าน โดยเฉพาะบริเวณหลังของคุณนะคะ คุณโฟกัสน้ำค่ะ ค่อยๆตกลงมา แล้วก็ไหลลงบริเวณหลังของคุณนะคะชำระล้างเอาพลังงานลบถ่ายออกไปลงสู่พื้นดิน ทำอย่างนี้ประมาณสัก สองถึงสาม นาทีนะคะ ก่อนคุณจะเช็ดตัว แค่โฟกัสน้ำที่มันไหลผ่านร่างของคุณผ่านหลังของคุณค่ะ แล้วก็ลงสู่พื้นดินนะคะ คุณทำอย่างนี้อย่างง่ายๆค่ะ เป็นการชำระล้างพลังงานลบที่อยู่ในสนามพลังออร่าของคุณ และถ้าคุณอย่างทำอย่างต่อเนื่อง สิ่งหนึ่งก็คือทำให้สนามพลังนะคะอของคุณค่อยๆกลับมานะคะ กลับมาเพิ่มพลัง กลับมามีพลังงานที่ดีอย่างง่ายๆ และเมื่อสนามพลังคุณดี กระแสไฟฟ้าในร่างกายของคุณนะคะ คอพลังงานของคุณเริ่มโฟลว์เพราะคุณได้ถ่ายเทพลังงานลบออกไปแล้ว อาการปวดนะคะ อาการที่คุณเจ็บโดยเฉพาะบริเวณหลังส่วนล่างของคุณจะค่อยๆดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าใครชอบวิดีโอสาระดีๆแบบนี้นะคะ ในเรื่อง energy ในเรื่องพลังงาน กดติดตามไว้นะคะ ในช่อง TikTok Facebook และ YouTube ที่ชื่อว่า Minim Studio พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ